สงคราม พวกเขาลากคนมาทำลายล้างอยู่เสมอ แต่มีองค์ประกอบที่ร่วมการสูญพันธุ์ของอารยธรรมไว้ด้วยกัน ปัจจัยเวลา สำหรับเราทุกคน ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนในปัจจุบันจะหายตัวไป แต่มันเกิดขึ้นหลายร้อยครั้งตลอดประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างชาวอียิปต์โบราณ สำหรับสมัยโบราณ ปิรามิดทั้ง3องค์เป็นเหมือนภูเขา อาคารขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นและเปล่งประกายจากระยะไกล วันนี้ความลึกลับส่วนใหญ่ของพวกเขาได้รับการแก้ไขแล้ว ระหว่างราชวงศ์ III และ IV อาณาจักรเก่ามาถึงจุดสูงสุด หากไม่มีสงคราม ทุกคนทำงานเพื่อตอบสนองความปรารถนาของราชสำนักของฟาโรห์ อันที่จริง ปิรามิดที่ยิ่งใหญ่3แห่งของกิซ่า ชีอาเชฟรเงิน และมิเซริโนมีอายุย้อนไปถึงช่วงเวลานี้ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าถูกสร้างขึ้นประมาณ 2,600 ก่อนคริสต์ศักราช เมื่อคลีโอพัตรา ราชินีองค์สุดท้ายของอียิปต์ที่เป็นอิสระ สิ้นพระชนม์ ปิรามิดดังกล่าว มีอายุมากกว่า 2,000 ปีแล้ว มันจะยังคงเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกเป็นเวลาประมาณ 3,800 ปี โดยถูกกำจัดโดยมหาวิหารลินคอล์นในปี 1311 แม้ว่าจะแคระอาสนวิหาร และอาคารที่ทันสมัยที่สุดในแง่อื่นๆ เป็นเวลาหลายพันปีที่ผู้คนมองขึ้นไปที่พีระมิด และสงสัยว่ามันถูกสร้างขึ้นอย่างไร ไม่มีอะไรเหมือนมันถูกสร้างขึ้นมาก่อน หรือถูกสร้างขึ้นตั้งแต่นั้นมา แต่ใครเป็นคนสร้างปิรามิด และทำไม ด้วยการถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณ และด้วยความก้าวหน้าทางโบราณคดีในฐานะสาขาการศึกษา ตอนนี้เรามีแนวคิดที่ดีทีเดียวว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ปิรามิดเป็นอนุสรณ์สถานสาธารณะที่ยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่ร่ำรวย และมีแรงงานเหลือเฟือ พวกเขาตัดก้อนหิน และลอยไปตามแม่น้ำ พวกเขาจัดคนงานหลายแสนคน และย้ายบล็อกไปรอบๆ พวกเขาสร้างมันในพีระมิด เพราะมันเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดที่โครงสร้างสามารถทำได้ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับปิรามิดที่ท้าทายในระดับเทคนิค ยกเว้นการจัดระเบียบคนจำนวนมากนี้เพื่อจุดประสงค์เดียว สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยเครื่องมือง่ายๆ และวิธีการง่ายๆ ไม่มีความลึกลับเกี่ยวกับพวกเขา เรารู้ว่าสร้างขึ้นอย่างไร ใครสร้าง ใครสั่งอาคาร และทำไมพวกเขาจึงสร้าง เราพบบันทึกโดยละเอียดเกี่ยวกับกระดาษปาปิรัสอายุ 4,500 ปี ที่บันทึกจำนวนเบียร์และขนมปังที่คนงานจะเตรียมในแต่ละวัน สถานที่ที่พวกเขาทำงาน จำนวนวันในแต่ละฤดูกาล และรายละเอียดที่น่าสนใจอีกมากมายของสิ่งปลูกสร้างโบราณอันยิ่งใหญ่เหล่านั้น โครงการต่างๆ เรารู้มากเกี่ยวกับพวกเขาเพราะชาวอียิปต์โบราณเป็นหนึ่งในผู้ประดิษฐ์กลุ่มแรกๆของทั้งระบบราชการ และภาษาเขียน และพวกเขาเก็บบันทึกที่พิถีพิถันบนสื่อที่มีความทนทาน และยาวนานมาก โชคดีที่สภาพอากาศที่แห้งราวกับกระดูกของอียิปต์ทำให้กระดาษปาปิรัสม้วน และภาพวาดจำนวนมากบนกำแพงหินสามารถดำรงอยู่ได้นานกว่า 4,500 ปีในสภาพที่ยังคงอ่านได้ และที่บังเอิญยิ่งกว่านั้น การค้นพบหินโรเซตตาเมื่อ 200 ปีที่แล้วทำให้เราสามารถถอดรหัสภาษาที่พวกเขาเขียนได้ เรารู้ว่าคนงานที่สร้างสุสานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ไม่ใช่ทาส แต่เป็นชาวนาที่สมัครใจทำงานให้ฟาโรห์เพื่อแลกกับห้องพัก และอาหารในช่วงนอกฤดูกาลที่พวกเขาไม่สามารถทำนาได้ เรารู้ว่าก้อนหินขนาดมหึมาถูกตัดออกจากเมืองใกล้เคียงโดยใช้ลิ่มไม้ที่ทุบให้แห้งเป็นรอยแตกในหิน จากนั้นจึงแช่น้ำเพื่อให้ขยายออก และเปิดรอยร้าวให้กว้างขึ้น เมื่อตัดออกจากหน้าผาแล้ว บล็อกเหล่านี้จะถูกตกแต่งโดยใช้สิ่วทองสำริดและลอยไปตามแม่น้ำไนล์บนเรือขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะ พวกเขาถูกยกเข้าที่โดยถูกลากขึ้นทางลาดดินยาวโดยคนงานหลายร้อยคนลากเชือกโดยมีคนเดินไปข้างหน้า และเทน้ำมันใต้ขอบชั้นนำของแต่ละบล็อกเพื่อให้ลื่นไถลได้ง่าย เราทราบเรื่องนี้เพราะว่าภาพวาดและงานแกะสลักยังคงมีชีวิตรอดซึ่งแสดงถึงกิจกรรมนี้ และงานเขียนบนกระดาษปาปิรัสก็รอดมาได้ซึ่งบันทึกความก้าวหน้าของงาน เรารู้ว่าปิรามิดถูกสร้างขึ้นเป็นสุสาน และเรารู้ว่าใครถูกฝังอยู่ในสุสานแต่ละแห่ง เรารู้ว่าเดิมถูกปกคลุมด้วยชั้นนอกของหินปูนสีขาว ซึ่งต่อมาถูกขโมยไปเพื่อใช้ในการสร้างอาคารอื่นๆ เพื่อให้เหลือแต่บล็อกภายในที่เป็นหินทรายหยาบเท่านั้น เราเพิ่งค้นพบโดยใช้เครื่องมือที่วัดการไหลของรังสีที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ว่าปิรามิดอย่างน้อยหนึ่งปิรามิดมีห้องภายในที่เราเคยไม่รู้จักมาก่อน ปิดผนึกไว้ลึกข้างในโดยไม่มีทางเข้าไป ความลับที่เหลืออยู่เพียงประการเดียวของปิรามิดประกอบขึ้นเป็นส่วนประกอบ ถ้ามีของห้องตาบอดนี้ และการมีอยู่ที่เป็นไปได้ของช่องว่างอื่นๆที่ยังไม่ถูกค้นพบภายในโครงสร้างภายในของโครงสร้าง สร้างเสร็จในปี 2560 ก่อนคริสตกาล มหาพีระมิดสูง 147 เมตร และใช้เวลาสร้างกว่า 20 ปี ความคิดก็คือว่าจริงๆแล้วช่างก่อสร้างกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างชั่วนิรันดร์ และไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจอย่างมากเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของพวกเขาด้วย มันเป็นส่วนสำคัญของศาสนาของพวกเขา เราไม่มีมุมมองนั้น และเราจะไม่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเกิดขึ้น คุณไม่สามารถคาดหวังให้คนงานก้าวไปข้างหน้าได้ทุกปี หากพวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำจริงๆ ปิรามิดนี้คาดว่าจะมีก้อนหินประมาณ 2,300,000 ก้อน ซึ่งแต่ละก้อนมีน้ำหนักตั้งแต่ 2-50 ตัน อุณหภูมิภายในจะคงที่ และเท่ากับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกคือ 20 องศาเซลเซียส หรือ 68 องศาฟาเรนไฮต์ เสื้อคลุมชั้นนอกประกอบด้วยหินหุ้ม 144,000 ก้อน ทุกก้อนขัดเงาอย่างดี และแบนราบด้วยความแม่นยำ 1100 ของนิ้ว เมื่อสวมเสื้อคลุมแล้ว มหาปิรามิดสามารถมองเห็นได้จากภูเขาในอิสราเอล ปิรามิดที่ส่องประกายแวววาวจนถึงศตวรรษที่ 14 สามารถมองเห็นได้จากดวงจันทร์เช่นกัน แต่แผ่นดินไหวในศตวรรษที่ 14 ได้ทำลายหินส่องแสงจากปิรามิด และเหลือเพียงหินปูนเท่านั้น จนกระทั่งมหาวิหารลินคอล์นถูกสร้างขึ้นในอังกฤษในปี 1311 มหาปิรามิดแห่งกิซ่าจึงครองตำแหน่งโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นที่สูงที่สุดในโลก มันถือบันทึกเป็นเวลา 3,871 ปีที่เหลือเชื่อ และไม่มีใครเทียบ ด้านข้างของฐานปิรามิดก่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเกือบสมบูรณ์ ทุกมุมในฐานคือ 90 องศาพอดี ฐานรากที่สำคัญของปิรามิดมีโครงสร้างแบบลูกกลม และซ็อกเก็ตที่สามารถรับมือกับการขยายตัวของความร้อน และแผ่นดินไหวได้ ปิรามิดแห่งกิซ่าได้รับการปกป้องโดยมหาสฟิงซ์ซึ่งเป็นรูปปั้นเสาหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใบหน้าของสฟิงซ์โดยทั่วไปเชื่อว่าเป็นตัวแทนของใบหน้าของฟาโรห์คาปรา ปิรามิดของอียิปต์ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นที่ตั้งของดวงอาทิตย์ตก และเกี่ยวข้องกับอาณาจักรแห่งความตายในเทพนิยายอียิปต์ ปิรามิดแห่งกิซ่าทั้งสามอยู่ในแนวเดียวกันอย่างแม่นยำกับกลุ่มดาวนายพราน ซึ่งอาจเป็นความตั้งใจของผู้สร้างเพราะดาวของกลุ่มดาวนายพรานมีความเกี่ยวข้องกับโอซิริส เทพเจ้าแห่งการเกิดใหม่ และชีวิตหลังความตายโดยชาวอียิปต์โบราณ น้ำหนักของปิรามิดอยู่ที่ประมาณ 5,955,000 ตัน คูณด้วย 18 จะได้ค่าประมาณมวลโลก หนึ่งในส่วนที่ลึกลับที่สุดของมหาปิรามิดคือหีบศพที่ว่างเปล่าในห้องของกษัตริย์ ซึ่งทำมาจากบล็อกหินแกรนิตสีช็อกโกแลตแข็ง และแข็งกว่าผนังหินแกรนิตของห้องของกษัตริย์ เป็นเวลาหลายพันปีที่นักวิจัยสงสัยเกี่ยวกับจุดประสงค์ของมัน ตำนานโบราณกล่าวว่ามันมาจากแอตแลนติก หรือแม้แต่จากอเมริกา ไม่เคยจารึกหรือประดับประดา นอกจากนี้ เนื่องจากช่องดังกล่าว มีขนาดใหญ่เกินไปที่จะลอดผ่านทางเดินต่ำที่นำไปสู่ห้องของกษัตริย์ จึงถือว่าอยู่ในห้องก่อนที่ห้องจะปิด และทางเดินจะถูกปิดผนึก แม้ว่าหลายคนเชื่อมโยงปิรามิดกับอักษรอียิปต์โบราณ แต่ก็ไม่พบงานเขียน หรืออักษรอียิปต์โบราณในมหาพีระมิดแห่งกิซา พีระมิด of ชีอาถูกสร้างขึ้นให้หันหน้าไปทางทิศเหนือที่แท้จริง อันที่จริง โครงสร้างนี้จัดวางได้อย่างแม่นยำที่สุดทางเหนือของโครงสร้างใดๆในโลก แม้จะถูกสร้างขึ้นมานับพันปีแล้ว ปิรามิดก็ยังคงหันหน้าไปทางนั้นโดยมีข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพราะว่าขั้วโลกเหนือเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งหมายความว่าในคราวเดียว ปิรามิดถูกจุด มีประตูหมุนทั้งหมด 3 บานในปิรามิดแห่งกิซ่า ประตูขนาดใหญ่บานหนึ่งเป็นประตูหมุนได้ 20 ตันในปิรามิดที่ยิ่งใหญ่ และมีความสมดุลจนสามารถเปิดจากด้านในได้ด้วยมือเดียว เมื่อปิดสนิทลงตัวพอดีจนกลมกลืนกับผนัง ราวกับไม่ได้อยู่ตรงนั้น วันนี้ราชวงศ์อียิปต์โบราณได้หายไปเป็นเวลา 2,000 ปี แต่ปิรามิดยังคงอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นพยานว่าอารยธรรมแม้หลังจากพันปีก็สามารถหายไปได้